สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทำเนื้อสวรรค์นะครับแอดขอบอกเลยสูตรนี้อร่อยถึงรสถึงเครื่องจริงๆ ขั้นตอนแรกเราไปเตรียมเครื่องหมักกันเลยครับแอดจะใช้เป็นเม็ดผักชี2ช้อนโต๊ะให้เราตำเม็ดผักชีแค่พอหยาบหรือแตกนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราไปเตรียมเนื้อกันเลยครับแอดจะใช้เป็นเนื้อสดครึ่งกิโลกรัมนะครับหั่นเป็นแผ่นสไลด์บางๆตามต้องการได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาหมักเนื้อกันต่อเลยครับจะใช้น้ำตาล2ช้อนโต๊ะเกลือป่นครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียว1ช้อนโต๊ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชหรือน้ำมันงา1ช้อนโต๊ะ เมล็ดผักชีที่เราตำหยาบไว้นะครับคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับเพื่อนๆ เมื่อส่วนผสมของเนื้อหมักเข้ากันได้ที่แล้วแอดจะนำใส่ภาชนะเป็นถาดหรือเป็นตะแกรงก็ได้นะครับเพื่อที่จะนำไปตากแดดให้แห้งนะครับแอดจะตากแดดทิ้งไว้1แดดพอนะครับเราไปตั้งกระทะเทน้ำมันเตรียมทอดเนื้อกันต่อเลยครับ เมื่อเนื้อของเราสุกเหลืองหอมได้ที่แล้วนำเนื้อของเราขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันกันเลยครับมาหม่ำเนื้อสวรรค์ของเราด้วยกันครับเพื่อนๆหม่ำเนื้อกันครับ